เฮ้ยอย่าไปเล่นเลยนะมันอาจจะเสียทรัพย์สินเงินทองแล้วอาจจะหมดเนื้อหมดตัวได้ก็ตักเตือนเขาไป 2-3 ครั้งแล้วแต่เขาก็ไม่เชื่อเขา สมัยพ่อเขา นายจีระเจริญเวช พ่อเขาอ่ะ แต่คุณออสเนี่ยเขายังไม่ได้ทำนะตอนหลังเนี่ยเขายังไม่ได้ทำ พ่อเขาทำมาก่อนพ่อเขามีสมัยก่อนที่ว่า มีอาชีพขับรถแท็กซี่แล้วก็ขายปลาดุกแม่ก็ขายข้าวแกงอย่างที่ประวัติรู้มา แล้วต่อมาพ่อเขาไปได้ตำราจากคนจีน จากคนจีนมาเขาก็มาศึกษา และเผยแพร่แล้วก็ ทำธุรกิจดูฮวงจุ้ยตามบ้าน สมัยก่อนก็ออกทีวีช่องฉะนั้นก็มีพวกดาราต่างๆหลายๆคนที่ เป็นลูกค้าของจีระ และต่อมาเนี่ยจีระเขาแก่ อายุร่วม80แล้วตอนนี้ ลูกเขาก็ เรียนวิชาดูฮวงจุ้ยตามบ้านเหมือนพ่อเขา แล้วก็มาประกอบอาชีพอย่างที่ ทั้งหลายได้เห็น แต่ว่า ชีวิตเขามา พลิกผัน เพราะ ติดการพนัน ที่ติดการพนันก็เพราะว่า โทรไปถาม ลูกน้องเขา ว่าเฮ้ยตอนนี้อยู่ที่ไหน ปอยเป็ดปอยเป็ด เขาบอกเฮ้ยอย่าไปเล่นเลยนะมันอาจจะเสียทรัพย์สินเงินทองแล้วอาจจะหมดเนื้อหมดตัวได้ก็ตักเตือนเขาไป 2-3 ครั้งแล้วแต่เขาก็ไม่เชื่อเขานั่นแหละเป็นเหตุที่มา แล้วเขาทำธุรกิจตัวเนี้ย พ่อเขามีความเชื่อมั่น ในตัวของฉัน เขาก็ได้มาเจิม พ่อเขาต่อมาลูกเขาทำธุรกิจต่อเขาก็เอามาเจิมที่ฉัน ติดต่อกันมานะ ฉันก็เติมให้เขาประมาณสัก 3-4 ปีไม่เกิน5 ปีเนี่ยแหละพอทำเนี่ย พอ รู้ว่าเขารู้สึกว่ามีฐานะ แล้วเจิมแล้วมันก็ ดูแล้วมันเข้มขังนะ ดูแล้วเข้มขังก็เกิด ศรัทธาก็ตัวเขาไม่ได้มา ก็ให้ลูกน้องเขามา
ตัว
ชื่อเอ๋
เขาเอาของพวก
ใช่ เอาใส่รถตู้มาให้เจิม
นี้มา อ๋อใส่ตู้มาให้เจอ
ครั้งอย่างเนี้ยอย่างน้ำเต้าเนี่ย100 ชิ้น ก็ให้ชิ้นหนึ่ง50 บาท50 บาทสองนี้ก็100แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละไม่มีส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีส่วนร่วมเขาไม่ใช่เพราะน้ำเต้าอย่างเดียวไอ้นั่นด้วย สิงคาบดาบ
สิ่งคาบดาบ
พวกกิเลนนานๆจะมี เพราะว่ากิเลนเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่ เป็นสัตว์โชคลาภมันเป็นสัตว์อำนาจ
ครับ
แต่คนจีนเขาถือโชคลาภจริงๆมันเป็นอำนาจ มันเกี่ยวกับพวกแบบพวกสิงห์ก็มีเคยไปทำให้เขา
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปทำเพราะ บางทีเขานิมนต์พระจีนมาทำ ที่ฟ้าคามที่บ้านเขา
อ๋อที่
นะที่ว่าถูกยึดแล้วในโรงงานที่ว่าไปจำนำเขาถูกยึดมันถ้าเป็นสิงห์มันเป็นหิน มันก็ต้องไปที่นู่น ก็เอารถมารับ แต่นาน ไปเจิมแค่ 2-3 ครั้งนอกนั้นก็จะทำพิธีอื่นก็นิมนต์หลวงจีน
อ๋อพระจีนมา
มา ไอ้พวกเนี้ยพวกสิงห์เนี่ยก็น่าจะมาจาก ทางโคราชทางอะไรเขาใหญ่ไอ้เขาเขียวอะไรที่เขาแกะสลักแล้วไม่ก็ อะไรแถวชลบุรีอ่างศิลาพวกอะไรเนี่ยนะพวกสิงห์น่าจะเป็นอย่างเนี้ยเงินก็ยังค้างอยู่เขาฟ้องร้องกันอยู่นั่นเงินฟ้าค้างอยู่ 2-3 แสนอะไรที่เขาบอกข่าวเมื่อวานนี้ เขามีมานานแล้วต้อง เริ่ม 4-5 ปีแล้ว พอที่รู้มานะเขาโทรไปไหนก็บอกอยู่ปอยเป็ดก็แนะนำเขาบอกว่าเฮ้ยมึงที่เขาไปยุ่งนะเพราะ คนไปเล่นแล้วเสียเยอะเขาไม่เชื่อนั่นนี่เป็นเรื่องส่วนตัวเขาใช่ไหมเราไม่ เป็นสิทธิของเขาเขาจะเล่นเพราะไม่ใช่เงิน
แล้ว
กับหลวงพ่อเองเนี่ยมีหนี้สินกันไหม
ไม่มีอ๋อติดอยู่แค่ 5-6,000 เราก็ไม่ได้ทวงเขา
เป็นค่าอะไรครับ
ก็เนี่ยเขามาเจิมครั้งหลังเนี่ยเขาไม่ได้เมื่อประมาณ2
อ๋อเราไม่ได้
เดือนที่แล้วเพราะรู้ว่า นี่แหละเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นแหละเขาติดการพนันงอมแงม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ